สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทีมงานศูนย์อนามัยที่ สี่ สระบุรี จะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมร้านตัดผมร้านเสริมสวยนะคะ ซึ่งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าที่นี่มีแนวทางการปฏิบัติอย่างไรค่ะ ค่ะสำหรับขั้นแรกนะคะ ทางร้านก็ได้มีป้ายติดไว้อย่างชัดเจนนะคะ ว่าก่อนที่เข้ารับบริการนะคะ จะต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้านั่นเองค่ะ
ฮัลโหล ค่ะ ทำผมเหรอคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอวัดไข้หน่อยค่ะ อ๋อ ได้ค่ะ สามหกจุดห้าค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะสำหรับการรักษาความสะอาดนะคะ มาตรการของร้านนะคะ ผู้ที่ให้บริการนะคะ ก็จะมีการล้างมือทำความสะอาดนะคะ ด้วยน้ำเปล่าแล้วก็สบู่นะคะ อย่างน้อย ยี่สิบ วินาทีนะคะ ทั้งก่อนและหลังให้บริการนั่นเองค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ผู้ที่ให้บริการเนี่ยจะสวมเสื้อแขนยาวนะคะ ใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย ใส่เฟสชิลด์รวมถึงใส่ถุงมือยางตลอดการปฏิบัติงาน และที่สำคัญก็คือจะไม่มีการพูดคุยระหว่างผู้ให้บริการและผู้รับบริการนะคะ เพื่อป้องกันการติดต่อและแพร่กระจายของเชื้อโรคนั่นเองค่ะนะคะทางร้านยังมีมาตรการในการทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ทั้งก่อนและหลังให้บริการลูกค้าอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นผ้าขนหนูผ้าเช็ดผมต่างๆนะคะ ทางร้านก็จะมีการซักทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอเช่นเดียวกันค่ะ ทั้งนี้นะคะ ทางร้านยังมีการทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เก้าอี้โซฟาต่างๆนะคะ ด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างน้อย สองชั่วโมงต่อครั้งนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับการชำระค่าบริการนะคะ ทางร้านก็มีการอำนวยความสะดวกนะคะ โดยมี คิว อาร์ Code นะคะ ให้คุณลูกค้านะคะได้สแกนสะดวกนะคะ แล้วก็ปลอดภัยด้วยเพื่อเป็นการลดการแพร่กระจายของเชื้อ แล้วก็การสัมผัสเชื้อจากเงินนั่นเองค่ะ ทางร้านเองนะคะ ก็จะมีสมุดนะคะ ซึ่งสมุดนี้นะคะ ก็จะมีการลงทะเบียนนะคะ ผู้ที่มาใช้บริการไม่ว่าจะเป็นวันที่ชื่อนามสกุลที่อยู่รวมถึงเบอร์โทรศัพท์นะคะ เพื่อเป็นการที่ถ้าหากมีการแพร่กระจายของเชื้อหรือมีการติดตามนะคะ ก็จะสามารถตรวจสอบได้ว่ามีท่านใดบ้างที่มาใช้บริการทางร้านนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ โควิด สิบเก้า ป้องกันได้ถ้าพวกเราร่วมมือกัน เพราะสุขอนามัยที่ดีเริ่มต้นที่มือของเรา Clean Together รวมพลังคนไทยป้องกันโรคค่ะ